หนึ่งสองสามแล้วเรียบร้อยเอาเลย
ค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการยืดผมนะคะ วันนี้ อันนี้จะเป็นผมบ๊อบสั้นนักเรียนนะคะ คือไปยืดมาแล้ว แต่ว่ามันมันตรงไม่ธรรมชาติอะค่ะ มันจะออกเด่ๆทิ่มๆนิดนึง วันนี้ก็เลยจะมาปรับปรุงให้ใหม่นิดหน่อย ทำยังไงให้มันแบบ งุ้มๆตรงปลายค่ะ เพราะว่า ผมสั้นถ้ายืดตรงเด่มากๆ มันก็จะออกมาไม่เป็นธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเรามีวิธีค่ะว่าจะทำยังไง ให้ยืดออกมาแล้วมันมันไม่เด่อะค่ะ
เอาถ้าเขาจะมีลูกค้ามาทำนี้เราร้านอยู่ตรงไหนเนี่ย
ร้านอยู่ที่ตลาดหนามแดงนะคะ ถนนเทพารักษ์หนามแดงสมุทรปราการค่ะ
หน้าปากซอยเลยหน้าถนนเลยใช่ไหม
ค่ะตรงปากซอยเทพารักษ์เจ็ดสิบแปดนะคะ หรือว่าซอยโกสินทร์นะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์สี่ค่ะ ร้านหาง่ายค่ะ
โอเค
ตอนนี้ที่ร้านก็มีโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่อยู่นะคะ ทั้ง
ทำอะไรเอ่ย
ทั้งทำผมทำคิ้วทำสีหรือว่ายืดผมได้ทุกอย่างค่ะมาที่นี่สวยได้ทุก
อืม
ทุกอย่างในร้านเดียว ปรึกษาเรื่องความงามได้ทุกเรื่องนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ
อืม
ว่าร้านเราอยู่ตรงไหนนะคะ
อืมทำผมแล้วสวยใสออกไปเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ทุกคนที่มารับรองไม่ผิดหวังค่ะ อยากได้แบบไหนบอกช่างได้ค่ะที่ร้าน
ถ้าเกิดมีคนจะเรียนก็มีใช่ไหม
ช่างใจดี ก็ก็มามาคุยกันก่อนค่ะ ว่าจะเรียนอะไร เพราะว่าอ่า
สักคิ้วเรียนทำผมเรียนแต่งหน้า
ค่ะสัก สักคิ้วทำผมแต่งหน้าเราก็สอนค่ะ
แต่งหน้าเจ้าสาวไหมคะ
แต่งค่ะแต่ง
โอเค
แต่ก็ต้องต้อง
สุดยอด
ต้องโทรนัดคิวก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าแน่นทุกวันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กำกำลังอยู่ในขั้นตอนของการลงน้ำยานะคะอ่ะซูมเข้ามาใกล้ๆ
อืมอืมอืม
อันนี้ลงน้ำยานะคะสำหรับยืดผมนี่เราจะไม่ลงให้ชิดโคนมากนะคะ เพื่อป้องกันผมหัก ป้องกันที่ว่าไม่ให้เคมีโดนหนังศีรษะโดยตรงนะคะ เราจะเว้นไว้หนึ่งเซนติเมตร ประมาณนี้ค่ะ ต้องเว้นนะคะ แต่ว่าบางที่เขาไม่เว้นบางที ถ้าครีมมันลงหนังศีรษะเราโดยตรงเกินไปบางคนก็มีทำให้เกิดอาการแพ้แล้วก็ผมร่วงได้ค่ะ อันนี้เราจะระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ขั้นตอนของการลงน้ำยานะคะ
อืม
โอเค
โอเคไว้เก็บ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำเสร็จอีกแล้วทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาให้ดูอีกครั้งนะคะว่าผลจะออกมายังไง
โอเค
โอเคค่ะ